เย้สวัสดีครับพ่อบ้าน เล่นเกมนะครับ วันนี้กลับมาเรามาเล่นเกม Traffic Rider กันนะครับ เป็นเกมโดยจะโดนใจบกนะครับ อีกหนึ่งเกมเปิดเสียงนิดนึง หลายๆท่านน่าจะเคยเล่นกันแล้ว อ่ะ เขาบอกว่าชิคๆคูลๆนะครับ เหมือนขับรถเล่นในเมืองเรา ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ เราก็มาขับมอเตอร์ไซค์ในเกมเที่ยวกันดีกว่าครับ ว้า แซดกันเข้าไปเลยนะครับ ว้า เป็นการโยกนะครับ โยกซ้ายขวา ว้า มันแรงจริงๆเลย อะไรวะ โอ้ย เกือบถึงเส้นชัยแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะครับ สักครู่ครับ ไป ภาพดีมากนะครับ ถูกใจถูกใจ อะไรวะ อ๋อ หมดเวลานะฮะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ นะครับ อยากไปขี่แบบฟรีสไตล์ครับแบบมีขี่หลายแบบ มีแข่งด้วย แข่งกับเพื่อนได้ด้วย นะครับ แข่งกับเพื่อนได้ด้วย โอ้ ภาพมันสวยครับเกมนี้ หมดปอกครับ หมดปอก เรียกได้ว่ากดกันหมดปอกเลยทีเดียวเชียว มีแต่ไหนวะแต่ มีแต่เปล่าเอาไม่มีแต่ แซดครับสายแซดครับแซด แซดครับไปครับ โอ้โหกำลังมันเลยนะจังหวะนี้ นะครับ เดี๋ยวลิงก์เกมนี้ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เช่นเคยครับ ไปโหลดไปเล่นกันนะ มันมีหลายโหมดนะครับ ผมอยากเล่นไป ในโหมดที่มันเล่นไปขับไปเรื่อยๆอ่ะ Free ride free ride free ride โอ้โห ต้องเลเวล14นะครับ แห้วไปดี ไม่เป็นไรครับ งั้นเราไปเล่นกันต่อ เดี๋ยวเล่นไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าถูกใจเดี๋ยวเล่นเป็น EP ไปเรื่อยๆครับมาขับรถยามเย็นกันนะครับ ฝั่งซ้ายเบรกนะ โอ้ ฝั่งขวา คันเร่งนะครับ ซ้ายเบรกโยกโอเค ดูภาพเลยครับ ภาพสวยดีครับเกมนี้ อ๋อ ให้เฉียวใกล้ๆก็เหมือนจะได้เวลาเพิ่มมา เราแข่งเวลากับใครอยากรู้ ว้าว เฉียดเฉียดเลย เฉียวแล้วเวลาเพิ่มครับ บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ร้องเพลงหน่อยฮะ อะไรมันจะเร้าใจขนาดนี้ฮะ ไบเกอร์นี่ต้องมาเล่นนะครับเกมนี้ มีโฆษณาขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ ดีจริงๆในเกมนี้ ไปเล่นกันต่อครับด่าน3เวลาออกมาเฮ้ย คุณขับรถภาษาอะไรเนี่ยเอ้ย อ๋อหยอกหยอกนะครับหยอก เฉียวหน่อยเฉียวหน่อยดิเฉียวหน่อยดิ โอ้ยอันตรายนะครับอันตรายครับ <laughs> ของจริงก็ เบรกตั้งแต่40แล้วนะครับผม โอ้โห เสียชีวิตนะครับโอ้จังหวะนี้ห้ามลอกเลียนแบบครับผม <laughs> โอ้ยหงายเลยนะครับหงายเมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะมีรูอยู่หน่อยนึงนะครับ อยากไปเดี๋ยวเราไปดูรถในเกมนี้กันดีกว่านะครับว่ามีรถอะไรบ้าง มียี่ห้อไหนให้เราได้แว้นบ้างครับ อ้าวหมดปอกยังแพ้นะฮะเอาใหม่เอาใหม่ เลเวลขึ้นไวครับเลเวล3แล้วนี่ KF 450T กี่บาทวะ อยากได้ตัวแรงแล้วมันหมดปอกไวจริงๆนะครับไป เมื่อกี้ไหลกระตุกเลยฮะ <laughs> เปิดไฟสูงใส่ผม เปิดไฟสูงใส่ผม เฉียบไปครับเฉียบครับเฉียบไปครับ อันตรายห้ามลอกเลียนแบบนะครับโอ้โหนี่นะครับ มันเป็นแค่เกมนะครับมันเป็นแค่เกมนะครับ โอ้แต่เกมนี้สนุกนะครับผมชอบนะ เกมมันดีเกมมันดีจริงๆเกือบหลับในแล้วเมื่อกี้ เฉียวขนาดนี้กระจกไปหมดแล้วฮะ <laughs> เวลากดดันอีกแล้วโอ้ยสนุก สนุกสุดๆ แต่มันก็กดดันอยู่นะครับ โอ้ยผมเริ่มเมื่อยแล้ว สักเกมสักเกม 32เวลานะครับเวลาเขาชี้ให้ดูเวลา ปีปีน <laughs> แต่เราอยู่ไหนวะ <laughs> ขับรถ อย่างนี้ขับรถอย่างนี้ ขับรถอย่างนี้นะฮะ อุ้ยโหใกล้ไปหน่อยครับโอ้ เอ้ยอ๋อเขาเกิดได้เลยนะครับเกมนี้โอ้สนุกสนุก แต่เวลาน่าจะหมดนะ19 วินะครับ17 วิ ไปไปไป ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ โอ้โห ไม่ทันนะครับ สำหรับจังหวะนี้ก็มีโฆษณาพอกรุบกริบนิดหน่อยนะครับกรุบนิดหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ปัญหาปิดได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆดีกว่านะครับเกมนี้เดี๋ยวสำหรับ อันนี้ EP ที่ 1 เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอตัว ไปก่อนแล้วกันนะครับผมมาเจอกัน EP 2นะครับสวัสดีครับ